Exercise G ครับ ในส่วนของ vocabulary หรือคำศัพท์ว่าด้วยเรื่องของ body actions นะครับ คือการกระทำที่เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายใช้ร่างกายส่วนไหนทำอะไรนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้คำว่า hear แปลว่าได้ยินนะครับ see เห็นนะ shouting คือการตะโกนหรือกำลังตะโกน sleeping กำลังนอน smiling กำลังพูดนะครับ speak พูด touch สัมผัสและ walk ซึ่งสถานการณ์นี้จะพูดถึงการใช้คำสังเกตดูมี 2 รูปแบบ มีการเติม ing นะซึ่งถ้าแปลคือกำลังกระทำสิ่งนั้นนะและกริยาอื่นๆจะเป็นการบอกถึงกริยาทำอย่างนั้น แต่ไม่ได้บอกว่ากำลังกระทำตัวอย่างนะครับ example we smell with our nose นะเรารับกลิ่นนะครับด้วยจมูกของเรา หรือเราได้กลิ่นนั่นเองครับดูข้อ1นะครับ we with our eyes นะครับเราจุดๆด้วยตาของเรา ดังนั้นคืออะไรครับ we see นั่นเองนะครับ ข้อ 2 she is because she is happy เธอจุดๆเพราะเธอมีความสุข มีความสุขจะทำอะไรครับ แน่นอนครับ คือกำลังยิ้มนะครับ she's smiling นะครับกำลังยิ้มอยู่นะครับ ข้อ 3 นะครับ she is because she's tired นะครับเธอจุดๆเพราะเธอเหนื่อย แน่นอนครับจากภาพฟ้องแล้วว่ากำลังนอนอยู่ she's sleeping นั่นเองนะครับ ถัดมาครับ we with our ears นะครับ เราจุดๆด้วยหูของเรา นั่นคืออะไรครับ hear นะเราได้ยินด้วยการใช้หูของเรานั่นเอง ข้อ 5 we นะครับ with our mouth ด้วยปากของเรา ดังนั้นคืออะไรครับ speak นะครับ ข้อ 6 ครับ we blah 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 with our feet นะครับ ด้วยเท้าของเราคืออะไรครับ walk นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ he blah blah because he's angry โกรธนะครับ เมื่อกำลังโกรธทำได้อย่างนี้สำหรับตะโกนนะครับ he's shouting because he's angry เขากำลังตะโกนเพราะเขาโกรธ และท้ายสุดครับ we with our hands นะครับนี่คือการสัมผัสนั่นคือ we touch with our hands นะครับนี่คือรูปแบบของคำกริยาที่สะท้อนถึงการกระทำบางอย่าง ก็สังเกตครับว่ามีทั้งแบบการใช้แบบธรรมดาคือไม่ต้องเติมอะไรกับการทำให้เป็น ing โดยการมีคำมาขยายว่าทำอย่างนี้เพราะอะไรนะครับมาที่ข้อ 2 ครับ circle นะครับวงหรือ highlight the correct word นะครับเลือกคำที่เหมาะสม อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ข้างบนนะครับเวลาเราจะ ing เนี่ยมันต้องมากับ is am are จำไว้เลยนะครับซึ่งนี้ she's บอกมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็น guideline อย่างดีว่าถ้าเจอ s เนี่ยเติม ing และ she's smiling because she's happy เธอกำลังยิ้มเพราะว่าเธอมีความสุข We with our mouth นะครับหมายว่าไงตรงนี้เราจุดๆด้วยปากของเรานะครับไม่มี because มาขยายแสดงพูดถึงข้อที่ทั่วไปว่าเราพูดด้วยปากของเราก็คือ we speak แค่นั้นพอ she is นะครับแล้วก็ because she's sad เพราะเธอเศร้า ดังนั้นเป็นอะไรดีครับนะเธอกำลังเป็นอย่างนี้อยู่แน่นอนถ้าคนเศร้าก็คงไม่หัวเราะงั้น laughing จึงไม่ใช่ก็เป็น she's crying นะครับ ข้อ 3 นะครับ because she's scared ตรงนี้หมายถึงความเกรงกลัวนะครับ เธอ scream ก็คือร้องกรีดร้อง ซึ่งตรงนี้ก็จะไปคล้ายๆกับข้อ 2 ตรงที่ว่าเป็นเหตุเป็นผลของการกระทำบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นจึงเป็น she's screaming นะกำลังกรีดร้องเพราะเธอกลัวนะครับ ข้อ 4 นะครับ we จุดๆ with our eyes เราจุดๆด้วยตาของเรา ดังนั้นคืออะไรครับ we see นั่นเองนะและท้ายสุด we จุดๆ with our ears ด้วยหูของเราก็คือ we hear นะฟัง ก็เป็นรูปแบบของการใช้ที่สะท้อนถึงการกระทำต่อบางสิ่งบางอย่าง หรือทำอย่างนี้เพราะเหตุผลอะไรนะครับ และมาส่วนสุดท้ายครับส่วน review นะครับก็คือสิ่งที่พูดมาทั้งหมด เรามาดูตรงส่วนนี้ คุณจำแนกได้ไหมว่าควรจะต้องตอบอะไรบ้างอย่างเหมาะสม We walk with our เราเดินด้วยจุดๆของเรานะเราคงไม่ใช้ toes เนาะซึ่งแปลว่านิ้วเท้า เราใช้ feet นะครับคือใช้เท้าเดิน 2ครับ we smell เราได้กลิ่นด้วย our ใช้อะไรครับ ระหว่าง mouth กับ nose แน่นอนครับคำตอบคือ nose ข้อ 3 ครับ Linda is smiling เธอกำลังยิ้ม because she is เพราะอะไรครับแน่นอนคำตอบคือ happy นะไม่ได้ sad Peter is crying because he is นะกำลังร้องไห้เพราะเขาอะไรครับเพราะเขา sad นั่นเองนะครับข้อ 5 นะครับ Where do his father and mother นะครับใช้อะไรดี walk หรือ work ดีนะครับแน่นอนครับมันต้องเป็น work นะครับเพราะ walk เนี่ยมันจะเดิน ถามว่าเดินที่ไหนเดินอะไรมันประโยคนี้ไม่ค่อยสื่อความหมายเท่าไหร่นะแต่ถ้ากำลังเดินไปไหนจะโครงสร้างอีกแบบหนึ่งซึ่งใช้ ing แต่สถานการณ์นี้ไม่ใช่ ดังนั้นคือทำงานที่ไหนเป็นการถามข้อเท็จจริงใช้ do นะครับถามว่าทำไมใช้ do เพราะถามสองคนนะครับทั้งพ่อและแม่นั่นเองนะครับข้อ 6 Lin's father doesn't พ่อของลินจุดๆปฏิเสธไม่มีนะ job ไม่มีงาน ตัวนี้ใช้อะไรครับ อย่างที่บอก does เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นตัวขยายไปแล้วนะครับ นั่นเขาที่ถ้าเป็นปฏิเสธนะครับจำว่าถ้าอยู่หลัง doesn't เนี่ยกริยาอยู่ในรูปปกติ ไม่ต้องเปลี่ยนรูปอะไรดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น have นะครับไม่ใช่ has นะเป็น doesn't have a job ข้อ 7 ครับ what do we hear เราฟังด้วยอะไรนะครับซึ่งเราใช้คำว่า with นะครับไม่ได้ใช้ for นะเราฟังด้วยหูนะครับนั่นเอง และข้อ 8 ครับ who นะครับ weak legs ใครมีขาที่อ่อนแอสถานการณ์นี้นะครับไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่ปกติการถามอย่างนี้หมายถึงมีการเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งก็คือคนเดียวดังนั้น who has นะครับ who has weak legs นั่นเองนะครับและมาแบบฝึกสุดท้ายนะครับ write in the correct word of each part of the head นะครับคำด้านบนนะครับบอกให้ทราบว่าเป็นเรื่องของอวัยวะที่อยู่บนใบหน้า ก็เลือกตอบลงไปในข้อต่างๆ ให้เหมาะสม ตัวแรก hair ทำให้แล้วนะครับ forehead คืออะไรครับ forehead คือส่วนที่เรียกว่าหน้าผากนะครับ Eye ล่ะนะครับ eye คือตา eyebrow คืออะไรครับ คิ้วนะครับ ear นะคืออะไรครับ หูนะครับ nose จมูกนะครับ อันนี้เพิ่มมาใหม่ cheek นะ cheek คือแก้มนะครับ ส่วนที่เป็นแก้ม lips อันนี้น่าจะคุ้นๆนะเด็กนักศึกษาหญิงก็น่าจะทราบว่า lipstick ก็คือสิ่งที่ทาติดปาก lips ก็คือริมฝีปากนะและ neck ก็คือคอนะครับ เติมลงไปให้เหมาะสม และนั่นคือส่วนของ Unit 1 นะครับ หวังว่าจะช่วยให้แนวคิดสามารถเอาไปปรับใช้ในการเก็บคะแนน 10,000 คะแนนแรกจาก Unit 1 นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรอย่ารอที่จะสอบถามผมนะครับเอาค่ะและนั่นคือทั้งหมดของ Unit 1 ครับ